ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวของอีหล่าน้อยเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ซึ่งมื้อนี้พี่น้อง บ่าวอีสานก็ไปได้เห็นโพสต์หนึ่งของอีหล่าน้อยเนาะพี่น้อง เป็นโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋ง โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวของ น้องอุ๋งอิ๋งเองเนาะครับผม นั่นคืออุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้อง อีหล่าน้อยเฮาได้โพสต์ว่า อยากให้ครอบครัวสบาย กะอดทนเอาอิ๋งเนาะครับผมเนาะ พร้อมสู้ๆมาพี่น้อง โพสต์นี้เนาะครับผมเนาะเฮ็ดให้ FC แฟนคลับของอีหล่าน้อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปแสดงความคิดเห็นและเข้าไปแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอีหล่าน้อยกันอย่างล้นหลามเนาะครับผมเนาะ ยอดกดไลค์เนาะพี่น้องล่าสุดน่าจะหมื่นกว่าเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกหลายพันคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะที่ เข้าไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยเนาะครับผม ซึ่งเราก็ต้องยอมรับแหละพี่น้องว่าตอนนี้อีหล่าน้อยเราเนาะพี่น้องกระแสมาแรงมากเนาะครับผมเนาะ จนต้อง บางมื้อเนาะพี่น้องมีงาน2งาน3งานเนาะพี่น้อง และรายการทีวีแม่พี่น้องที่ต้องการคิวอีหล่าน้อยเราไปออกเนาะครับผมเนาะ อย่างเช่นมื้อนี้เนาะครับผมไปถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดพี่น้อง ก็ไปตั้งแต่เช้าเลยเนาะครับผมเดินทางตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้อง แล้วก็2ทุ่ม3ทุ่มเนาะพี่น้องก็ยังไม่เสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามที่เราได้เบิ่งไลฟ์สดทางบอสโจเนาะครับผมเนาะ ประมาณ2ทุ่มกว่าก็ยังบ่ทันได้ เดินทางออกจากสตูดิโออยู่เนาะครับผมเนาะ ก็ รอถ่ายเนาะครับพี่น้องเนาะฉากอยู่เนาะ ก็ ให้กำลังใจพี่น้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้อีหล่าน้อยเราหลายๆเนาะครับผมเนาะส่งพลังบวกพี่น้องให้อีหล่าน้อยเราหลายๆเนาะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ต้องนั่นล่ะพี่น้องกระแสอีหล่าน้อยเนาะพี่น้องความปังของอีหล่าน้อยกำลังมาเนาะครับผมเนาะเมื่อยก็อดเอาเด้อล่ะเนาะเพื่ออนาคตเนาะพี่น้องเนาะเพื่ออนาคตของอีหล่าน้อย เพื่ออนาคตของครอบครัวของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่ข้างๆอีหล่าน้อยนำเนาะก็อดเอาเด้อล่ะเด้อเนาะครับผมเนาะทางช่องบ่าวอีสานเนาะพี่น้องก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เป็นอีกหนึ่งแรงเชียร์เนาะพี่น้องเป็นอีกหนึ่งพลังบวกให้อีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะสู้กับงานเนาะครับผมเนาะการหลายคนอาจจะบอกว่าการที่ไปออกรายการหรือว่าวิ่งงานหลายๆ มันจะเป็นผลลบกับน้องบ่เนาะครับผมเนาะบางครั้งพี่น้อง การบริหารชื่อเสียงเนาะพี่น้องการโปรโมตตัวเองพี่น้องก็ต้องแล่นหาแบบนี้ล่ะพี่น้องดีกว่าที่เราจะไปจ้างเขาแหมพี่น้องที่จะไปจ้างเขาโปรโมตเนาะครับผมเนาะการที่มีรายการได้ไปออกที่ ศิลปินหรือว่าอีหล่าน้อยได้ไปออกเนาะครับผมก็ถือว่าเป็นการโปรโมทในฐานFC ใหม่ๆเนาะพี่น้องแฟนคลับใหม่ๆให้เข้ามาติดตามให้เข้ามาได้มาสนับสนุนเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราเพิ่มมากขึ้นเนาะพี่น้อง กะถ้ามองว่างานหนักเกินไปบ่กะต้องยอมรับว่ากะหนักพอสมควรเนาะพี่น้องกับเด็กน้อยอายุส่ำอีหล่าน้อยเราเนาะครับผมแต่ว่าก็เพื่ออนาคตล่ะเนาะครับผมเนาะเพื่ออนาคต ของอีหล่าน้อยในมื้อข้างหน้าเนาะครับผมเนาะการโปรโมตพี่น้องก็ต้องยอมรับแล้วบางครั้งก็ต้องออกรายการทีวีเนาะครับผมเนาะเป็นหยังต้อง เราเห็นอีหล่าน้อยต้องจาก กาฬสินธุ์เนาะครับผมเนาะต้องบินนั่งเครื่องมากับบอสโจมากรุงเทพเนาะครับผมเนาะเพราะอิหยังก็นั่นล่ะพี่น้องเหตุผลหลายๆอย่างเนาะครับผม หนึ่งเลยก็ได้โปรโมตเจ้าของพี่น้องโดยไม่ต้องไปจ้างเขาโปรโมตแหมพี่น้องพี่น้องเข้าใจบ่บางคนเนาะครับผมเนาะก็ยังต้องจ้างเนาะพี่น้อง ออกทีวีพี่น้องก็ยังต้องแบบว่า จ้าง คล้ายๆว่าจ้างโฆษณาแหมพี่น้องขอพื้นที่สื่อในการโฆษณาแหมพี่น้องแต่ว่าเมื่ออีหล่าน้อยเรามีโอกาสตรงนี้แล้วเนาะครับผมเนาะก็ ทนเหนื่อยหน่อยนะเนาะครับผมเนาะหน่อยหนึ่งเด้ออีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะเชื่อว่ามื้อข้างหน้าอนาคตอีหล่าน้อยเราจะ ปังปังปังและรุ่งเรืองแน่นอนเนาะครับผมเนาะแล้วก็รายการก่อนบ่ายคลายเครียดเนาะพี่น้องตามที่เราเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง ศิลปินระดับ ครูเนาะครับผมศิลปินตลกหมอลำเนาะพี่น้องระดับครูบาอาจารย์พี่น้องอัดแน่นในรายการเลยเนาะครับผมเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแหมพี่น้องในวงการบันเทิงในวงการตลกในวงการ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเพลงเนาะครับผมเนาะเพลงลูกทุ่งเนาะพี่น้องเพิ่นคร่ำหวอดในวงการบันเทิงในรายการ ทีวีเนาะครับผมเนาะมาอย่างยาวนานพี่น้องอีหล่าน้อย ก็ถือว่าได้ไป ฝากเนื้อฝากตัวเนาะพี่น้องเนาะอย่างเป็นทางการพี่น้องได้ไปพูดคุยได้ไป ไหว้เนาะพี่น้องได้ไปทำความรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะครับผมเนาะบางเที่ยก็เข้าใจอีหล่าน้อยล่ะพี่น้องว่าอีหล่าน้อยเราเมื่อยเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะเราก็ ในฐานะ FC เนาะครับผมเนาะเราก็นั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดได้แค่ส่งกำลังใจ ส่งแรงใจส่งแรงเชียร์ส่ง แรงสนับสนุนเนาะครับผมเนาะให้อีหล่าน้อยเราหลายๆส่งพลังบวกให้อีหล่าน้อยพี่น้องเนาะครับผมเนาะเชื่อว่า ผลลัพธ์ออกมาเนาะครับพี่น้องมันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีในอนาคตของอีหล่าน้อยพี่น้องก็มีบางช่องเนาะครับผมเนาะที่ถ่ายเบื้องหลังเนาะพี่น้องในการถ่ายทำออกมาให้เราได้เบิ่งเป็นระยะระยะเนาะครับผมเนาะรวมไปถึงทาง Facebook ของอีหล่าน้อยนำเนาะครับผมที่อัปเดตเป็นระยะระยะออกมาเนาะครับผมเนาะบางคนอาจจะได้เบิ่งเบื้องหลังแล้วเนาะครับผมเนาะแล้วก็ทางของ บอสโจเนาะพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือแม้แต่หมอนอิงเนาะพี่น้องผู้ติดตามอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะก็มีการอัปเดตออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องทางช่องของมะเดี่ยวผู้จัดการบอสโจเองก็ดีเนาะครับผมเนาะมีการอัปเดตคลิปอัปเดต ความเคลื่อนไหวออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง กะถือว่ามื้อนี้กะพี่น้องก็หายคิดถึงอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ ได้ดูน้องแบบจุใจพอสมควรพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหลายคลิปเลยเนาะครับผมที่ลงมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้ก็ต้องถือว่าอีหล่าน้อยเฮาได้ประสบการณ์ใหม่ๆในวงการบันเทิงเนาะครับผมเนาะ ผมก็ได้เว้าอยู่หลายคลิปแล้วล่ะ บ่ว่าจะเป็นในคลิปหรือว่าไลฟ์สดของผมเนาะครับผมเนาะ มื้อนี้อีหล่าน้อยเฮาก็ถือว่าได้รับประสบการณ์อย่างมากเลยพี่น้อง เพราะว่ารายการก่อนบ่ายคลายเครียดเนาะพี่น้อง คือจั่งผมว่ามันเป็นรายการคล้ายๆรายการซิตคอมเนาะพี่น้อง ละครซิตคอม ละครสั้นเนาะครับผมเนาะ นี่ล่ะจะเป็นประสบการณ์ของอีหล่าน้อยเฮาได้โดยตรงเนาะครับผม แล้วก็จะเฮ็ดให้อีหล่าน้อยเฮาเก่งขึ้นพี่น้อง จะทำให้น้องอุ๋งอิ๋งมีฐานแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะครับผมเนาะ ถ้าให้บ่าวอีสานเว้าหรือว่าในความคิดของบ่าวอีสานเนาะครับผม บ่าวอีสานมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะครับผมเนาะ จะได้เพิ่มฐานแฟนคลับใหม่ๆให้เข้ามาติดตามอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ หลายคนอาจจะได้เบิ่งอีหล่าน้อยผ่านรายการต่างๆ แล้วเข้ามาติดตามเนาะครับผมเนาะ เพราะว่าความใสซื่อความน่าฮักของอีหล่าน้อยพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้หลายๆคนอยากจะมาติดตามอีหล่าน้อยก็เป็นได้เนาะครับผมเนาะ ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ อีกบ่กี่มื้อพี่น้องอีหล่าน้อยเฮาก็จะได้เดินทางมาพักผ่อนอยู่บ้านแล้วเนาะครับผมเนาะ กะนี่ล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อยกันหลายๆเนาะครับผม พี่น้องสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผม คอมเมนต์ให้กำลังใจอีหล่าน้อยกันพี่น้อง ครับ ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบ่าวอีสานเนาะครับผม คำเว้าใดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะครับผมเนาะ ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม